สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้การตั้งเวทีเปิดผ้ากั้งคำผุนร่วมมิตรนะครับ EP 9 เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เขาพร้อมลุยแล้วครับ กลางแดดครับตอนนี้ครับ กลางแดดได้ครับพี่น้องครับ กลางแดด กลางแดด แดด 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 ความม่วนความซื่นสิเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง ในวันที่ 29 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็เข้าไปซื้อบัตรได้ครับผม เบิ่งว่าทีมงานเขาจะลุยแบบใดครับ มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ มาแล้วครับ น้องปาล์มนะครับ ตัวตลกคนใหม่ของคำผุนร่วมมิตรครับผม มาละ จักกิโลแล้วตอนน่ะ มือกลองไว้ มือกลองสาวน้อย หุ่นธรรมดานี่ละ เออ นี่ครับ มาแล้วครับ ทีมงานผมครับ พร้อมลุยนะครับ น้องปาล์ม ยังก่อ บ้านเราเสียงก่อ บ้านเราเสียบ้านยังก่อ ปาล์มวังว่า เวอร์แล้วฉายา ปาล์มวังว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านขอด หลังจากที่ไปซีดเบ็ดมาแล้ว ได้ยักตัว
สามครับผม
ฮะ
สามครับ
ปลาหยัง
ปลาตะเพียนสองตัวครับ ปลานิลตัวหนึ่งครับ
เพิ่นปลาขี้เด็ดเตี่ย
บ่ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านขอดครับ นี่ครับ มือขวาผมครับ เรียบร้อย ไปสุมองครับ เดี๋ยวจะไปขอบ้านเลขที่แล้ว เฮ้อ เอาแป้งมาทาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านขอดพูดอ่ะ นี่ครับ สุดหล่อครับ น้องอาร์มครับผม เอ้า คนหนึ่ง <laughs> นั่งอยู่ทั้งพี่ ทำเงินครับ เป็นสุแนว <laughs> เป็นสุแนวมันบ่เฮาลูกอ่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ
ผู้ใดนะพี่น้องรู้จักวะน่ะ
ฟังแต่เสียงกะฮู้ครับ ณเดชน์ คูกิมิยะครับ
พระเอกเดียนะครับ เอ้า เนี่ยครับ เป็นสุแนวครับ เป็นสุแนว
ขอกำลังใจไว้ครับ ต้องขอกำลังทรัพย์ครับ ครับผม
พร้อมลุยนะลูกเดียเนาะ พร้อมลุยนะลูก
นะครับ พร้อมลุยครับพี่น้องครับ พร้อมลุยครับ
โอเคครับ
เพื่อแฟนเพลงครับ
พระเอกเบนซ์ พงศพัฒน์ก็อยู่ข้างเทิงนะครับพี่น้อง เบนซ์ พงศพัฒน์ อันนี้ครับพ่อยืนนะครับผม พักวัตร เบนซ์ พักวัตรเด้ พักวัตรเนาะ อ๋อ เอาเปลี่ยนชื่อใหม่เรียบร้อยเลยนะครับเด้อ ผู้ใดเอิ้นเบนซ์ พงศกรนี่เราบ่หันหลังเด้อครับพี่น้อง เป็นเบนซ์ พักวัตร อันนี้ตั้งได้ประมาณ 30 ถึง 40 เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใหญ่บ้านขอดอยู่เทิงพุ้นล่ะครับผม เสื้อสีแดงๆ พุ้นล่ะครับ ผู้ใหญ่บ้านขอด เวทีพร้อมที่จะขึ้นกรุงเทพฯแล้วครับ เวทีเราครับพี่น้อง พุ้นอะ ผู้ใหญ่บ้านขอดอยู่เทิงชั้น 5 ชั้น 6 พุ้นล่ะครับ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องก็เบิ่งกันโลดครับ เฮ็ดตั้งแต่ยามมื้อเช้าบ่ทันได้แล้วอยู่ครับผม เบิ่งดูพุ้นนะครับ เบิ่งดูครับ เอาไปเอาแม่ พ่อเย็น พ่อเย็น เอารถไปเอาเนื้อติล่ะ ไปเร็ว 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 ขี่รถไปเอาเนื้อเร็ว อยู่บ้านรัตนะเด้ บ้านรัตนะเด้ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะกินซอยจุ๊กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะกินซอยจุ๊กันนะครับพี่น้อง โดยนะครับ คนผู้น้อย CHANNEL นะครับ เรามักกินหลายนะครับ ซอยจุ๊ อันไหนที่เป็นขี้กระตือกนี่เรามักมักตัวกันพี่น้อง <laughs> อันนี้พระเอกเจมส์ครับ เจมส์ ณรงค์ศักดิ์นะครับ ทักทายแฟนคลับดูเร็ว
โอ้ อยากอาย
อยากอายยังเลยเนี่ย
หน้าดำครับ
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดงานตากแดดนำเขากับหน้าดำ
บ่ได้อาบน้ำ
<laughs>
อาบแต่เมื่อคืนเลย
พระเอกนะครับ ใส่คำว่าพระเอกที่ตัวตลกเนี่ย
ตลก ตลก
ตลกนะครับ สังเกตฟันดีๆครับ ฟันสวยมากนะครับ โอ้ เอาพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวไปกินซอยจุ๊แล้วครับ ต้องมาไปซื้อให้ลูกๆแล้วครับ อีกจักหน่อยครับ คอนเสิร์ตคำผุนนะครับ เปิดผ้ากั้งคำผุน วงใหญ่เต็มวง โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ครับ คำผุนวงใหญ่เต็มวงครับ เบิ่งเอาโลดครับเนี่ยครับ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดครับ บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะครับผม บรรยากาศพระเอกเดียกับผู้ใหญ่บ้านขอดบ่เห็นได้ง่ายๆครับผม แล้วคนเสื้อแดงๆมาย่างจับนำหมู่นี่ก็บ่ได้เห็นได้ง่ายๆนะครับผม เพราะว่าบ่กล้าขึ้นนำเขา <laughs> พี่น้องเบิ้งพระเอกผมดู พูดอ่ะ บ่ด่า บ่ด่า พี่น้องเลี้ยวเบิ้งดู พูดอ่ะ พระเอกเดียวผมครับ ตั้งแต่เช้าเด้อครับพี่น้อง ตั้งแต่เช้านะครับพี่น้อง ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้า คอนวอยบ่มีครับพี่น้อง คอนวอยเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เอาแต่ลูกแต่หลานนี่แหละครับ พระเอกเขานี่แหละครับ เบิ้งดูพี่น้อง พูดอ่ะ สูงเร็วพูดละครับพี่น้อง มาทางนี้ครับ มาทางพี่ พระเอกเบนซ์ พระเอกเบนซ์ครับผม เปลี่ยนชื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนชื่อแล้ว พระเอกเบนซ์ ภัควัฒน์ แม่นบ่ลูก แม่นบ่ แม่นบ่ลูก ภัควัฒน์ เบนซ์ ภัควัฒน์ พระเอกเบนซ์ ภัควัฒน์นะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว พระเอกเบนซ์ ภัควัฒน์ครับผม มื้อนี้มาแต่ตั้งเช้าครับ คิดฮอดลูกก็พุ่นน่ะตอนนี้ <laughs> คิดฮอด